กระทรวงมหาดไทยของอินเดียเตรียมบังคับใช้กฎหมายความเป็นพลเมืองเร็วๆนี้ท่ามกลางเสียงวิจารณ์ว่าเป็นการเลือกปฏิบัติต่อชาวมุสลิมในช่วงก่อนเข้าสู่การเลือกตั้งทั่วไปในอีกไม่กี่สัปดาห์โดยมีการรายงานว่ากฎหมายดังกล่าวผ่านการอนุมัติมาตั้งแต่เดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แต่การบังคับใช้จริงได้ถูกเลื่อนออกไปหลังเกิดการประท้วงในวงกว้างจนกลายเป็นความรุนแรงที่มีผู้เสียชีวิตกว่า หนึ่งร้อย รายตามการรายงานระบุว่ากฎหมายดังกล่าวเป็นการมอบสัญชาติอินเดียให้แก่ชาวฮินดู ปาร์ซี ซิก พุทธ เช และคริสเตียน ที่เดินทางจากปากีสถาน อัฟกานิสถาน และบังกลาเทศ เข้ามายังอินเดียในช่วงก่อนเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ขณะที่มีการงดเว้นการมอบให้แก่ชาวมุสลิม อย่างไรก็ตามชาวมุสลิมจำนวน สองร้อย ล้านคนในอินเดียเกรงว่ากฎหมายดังกล่าวจะเป็นรากฐานของการขึ้นทะเบียนพลเมืองระดับชาติ ซึ่งอาจทำให้พวกเขานั้นต้องกลายเป็นคนไร้สัญชาติในประเทศโดยนายกรัฐมนตรีนเรนทราโมดีได้ออกมาปฏิเสธเรื่องนี้ โดยกล่าวว่าที่ชาวมุสลิมไม่ได้รับการคุ้มครองภายใต้กฎหมายนี้ เพราะพวกเขานั้นไม่ต้องการการคุ้มครองจากอินเดีย ส่งผลให้การบังคับใช้กฎหมายฉบับนี้จะยิ่งจุดชนวนการประท้วงของประชาชนที่ไม่พอใจ ซึ่งนับว่าเป็นการเลือกปฏิบัติครั้งแรกในอินเดียที่คำนึงถึงศาสนาเป็นพื้นฐานในการให้สัญชาติอีกด้วย